สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับ deck Weather Painter ครับ เพราะว่าครบเดือนละ เดี๋ยวเดือนหน้าก็เดี๋ยวไปหา deck เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราดูครับว่าจะเป็น deck อะไร คิดว่าน่าจะสนุกใช้ได้เหมือนเดิมครับ ก็เริ่มเลยครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะครับ เขาเริ่มก่อน มือเราไม่ค่อยดีครับ เพราะตัวซ้ำเยอะ แต่ว่ายังโชคดีครับที่ว่าตัวซ้ำมาเป็นตัวที่เก่ง แล้วก็มีเวท snow ด้วย ก็เป็น snow เป็นขาว เป็นตัว snow ตัวจริง ก็ถือว่าพอเล่นได้ครับ แต่ว่ามือจะไม่ค่อยได้เปรียบมาก ถ้าเจอเขาตั้งบอร์ดหนาๆมาเงี้ยอาจจะลำบากครับ เริ่มเลยก็เขาเริ่มก่อนครับ อ่ะปักฟรีมา เป็น deck Subterror ครับ เป็น deck ที่แบบใช้เอฟเฟกต์ในการ flip ครับ reverse flip ไป flip มาแบบคว่ำหงายคว่ำหงาย พอคว่ำหงายปุ๊บจะได้เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นนี้กูรู กูรูนี่เหมือนจะเป็นตัว key หลักของ deck เขานะครับ บอกว่าถ้าเกิด flip มาอย่างเงี้ย จะ search Subterror หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรด้วยนะ Subterror การ์ดอ่า flip เนี่ยครับ เมื่อ flip search Subterror หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สามารถชี้มอนหงายหนึ่งตัวครับ เปลี่ยนเป็นป้องกันคว่ำหน้า ก็คือว่าแบบถ้าเกิดมีสองตัวครับเขาก็หงายปุ๊บ แล้วก็ชี้เพื่อนสั่งคว่ำได้ แล้วก็ effect field ครับ เหมือนจะมีสองเทคครับ มันจะชี้มอนคว่ำให้หงายได้ และแล้วก็ชี้มอนหงายให้คว่ำได้อะไรประมาณนี้ โอเคเขาก็เซตครับ แล้วก็ใช้ effect field ครับ หงายกูรูขึ้นมา effect กูรู search อ่ะกระดักใบนี้ก็เป็นใบเก่งครับ ใบนี้มีสามเทคเลยนะใบนี้บอกว่าตอนเปิดครับ เปิดปุ๊บเลือกหนึ่งอย่างจากสามอย่างนี้ อันแรกก็คือเปลี่ยนมอน Subterror ครับที่อ๋ออ๋อคือสั่งมอน Subterror ครับที่คว่ำอยู่เนี่ยให้หงายขึ้นมาเพื่อใช้เฟกได้ เอฟเฟกที่สองก็คือชี้ Subterror ที่หงายหน้าอยู่ครับ เปลี่ยนเป็นคว่ำก็เหมือนว่าสั่งสั่งหงายสั่งคว่ำได้ อันที่สามก็คือชี้เสร็จปุ๊บก็ พลังโจมตีป้องกันครับจะมารวมกัน อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดสมมติเขาสั่งใช้ปุ๊บ ตัวนี้ก็กลายเป็น สามพันสี่ อืม แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวครับ บอกว่าทั้ง turn นี้ใช่ไหมเลยอ๋อเลือกได้สี่อย่างเลย อันสุดท้ายก็คือทั้ง turn เนี่ยครับ เอฟเฟกของ Subterror จะไม่โดน negate แล้วก็มีเทคประจำของตัวใบนี้น่ารำคาญมากครับ เพราะว่ามันบอกว่าเวลามาสั่งใช้เสร็จอ่ะ มันจะไม่ลงหลุมครับ มันจะกลับไปคว่ำใหม่เพื่อให้เขาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆ search ไปนี่ครับปุ๊บเขาก็เซตสองใบครับ ตรงนี้ไม่รู้นะเป็นอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราก็จั่วเลยครับ เข้า turn จั่วเป็นออโรราครับ ออโรราเนี่ยไม่ค่อยดี เพราะว่าออโรราคือตัวที่ควรจะ special ออกมาจาก deck ก็เล่นเหมือนเดิมครับ ปักเวสโนครับ แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวลง snow ลงไป อ่ะ อันนี้โดนเป็น ตัวนี้ครับ Subterror หนึ่งดาว ตัวนี้บอกว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามครับ ใช้ activate card หรือ effect อะครับ จะสามารถส่งการ์ดไปนี้ลงหลุม แล้วก็ชี้ Subterror หนึ่งตัวที่หงายอยู่ครับ ให้เปลี่ยนเป็นคว่ำ พอชี้เสร็จปุ๊บ ก็จะ negate ได้เขาชี้กูรูครับสั่งเป็นคว่ำ negate ครับ negate ทำลายด้วยนะค่อนข้างรุนแรงครับแต่ว่า น่าจะยังพอได้ครับเราใช้ snow เลย เอฟเฟกต์ snow ครับ ใส่ไป snow ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอฟเฟกต์ของเวสโนครับรีมูฟ ตัวเองออกไปแล้วก็ search เป็น field ขึ้นมา ปัก field เลย แล้วก็เอา rainbow ลงมาแล้วก็เดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกต์ field ครับ normal ลงไป normal ทันเดอร์ครับ เอฟเฟกต์ของ rainbow เปลี่ยนทันเดอร์ออกเพราะว่า เติมกระสุนครับเราได้มีตัว negate เพราะตอนนี้บอร์ดเราไม่ค่อยแข็งละเพราะโดน negate ไปทีโดน negate ไปทีหนึ่ง เอฟเฟกต์ field เลยครับลิงก์สามตัว ลิงก์แม่มาครับ แล้วก็ตีเข้าไปเลย อันนี้เขาเปิดใช้ครับ เพื่อเลือกเขาจะเลือกอะไรเขาเลือกเพิ่มพลังครับ นี่บอกพลังกลายเป็นสามพันสี่ครับก็ตีก็เจ็บนิดเจ็บหน่อยครับไม่เป็นไร เห็นไหมครับมันก็จะกลับไปคว้าไปเซตใหม่เอาไว้ใช้ใหม่ตาหน้าได้ เอฟเฟกต์กูรูครับ flip search นะเขาก็ search ตัว negate ขึ้นมาแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมี negate เพิ่มมาของเรา อ่ะเมสองครับผ่านเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว อ่ะสไลด์เฟกครับ ได้ snow กลับมา แล้วก็ทันเดอร์ครับ จะมีสอง negate ครับไว้สู้กับเขา เขาใช้เพิ่มปุ๊บแล้วเขาใช้ field ครับ field จี้ flip กูรูเป็นหงายตรงนี้ที่ไม่ negate ครับเพราะว่า มอนเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวเรา ถ้าเราอยากจะ negate ครับเรารอ negate ตรงกูรูนี้ก็ได้ไม่ให้เขา search แต่ยังไม่เป็นไรครับเพราะว่าพวกนี้มันยังทำอะไรเราไม่ได้ ตั้งตีครับตีสองตัว ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าเวลาเขาตีมาเงี้ยเขาสามารถใช้กับกับดักใบเนี้ย เพิ่มพลังได้เพิ่มทั้งโจมตีป้องกันเขาก็จะตีมา สามพัน กว่า เนี่ยครับ เราก็ใช้เฟก negate ทำลายกับดักใบนี้เลย ไม่ให้เขาเพิ่มพลังครับ อ่ะแล้วเขาก็ใช้ตัว หนึ่งดาวที่เขาเสริมเมื่อกี้ครับแต่ว่า ยังดีครับที่เรามีสอง negate อ่ะเราใช้อีใบครับที่เหลือ negate เลย สี่ chain ครับ negate ตัวหนึ่งดาว แล้วก็ negate กับดักครับโซไซ ตัวนี้ก็จะตีมาหัวแตกครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เพราะว่า เด็กเขาถ้าเกิดบอร์ดเริ่มแตกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรความสามารถในการ recovery บอร์ดกลับมาครับเขาจะสู้ฝั่งเราไม่ได้เพราะฝั่งเรา จะได้แบบสอง negate แล้วก็ได้สอง negate ทุก turn ครับในขณะที่ถ้าเกิดของเขาโดน negate อะไรเงี้ยของมันจะหายไปเรื่อยๆ อย่างตามวันนี้ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูรีเด็กเราสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ